สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอเค เอกสารนี้ ไอ้ตัวอะไรอ่ะนี่ อินดีมอินดีม Cambodia นะเราเอกสารทำเรื่องเรียบร้อยนะฮะ เราก็เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพี่พี่โจอัปเดตครับ
ก็เอ่ออินดีม Cambodia นะครับ วันนี้ก็ ก็ก้าวหน้าไปมากแล้วนะครับผมยังไงตุลานะครับ เอ่อเจอกันแน่นอนนะครับ ชาว อ่าที่ที่กัมพูชานะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม นะครับ
ครับ <coughs> ก็วันนี้เป็นวันที่พวกเรานัดกันมาเซ็นสัญญากันด้วยนะครับสำหรับที่จะไปเปิด อ่า เกิดไม่วัน <laughs> สำหรับที่จะไปเปิดสาขานะครับสาขาแรกของเราเลยนะฮะที่จะขยายไปต่างประเทศนะครับก็เป็นสาขากัมพูชานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องชาวกัมพูชานะครับ หรือว่าใครก็ตามนะฮะที่มีทีมงานกัมพูชาหรือยังไม่มี นะถ้ายังไม่มีรีบไปเจาะตลาดเลยนะฮะ <coughs> เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทไทยไปเปิดที่กัมพูชาและเรามีหลายอย่างที่พร้อมแล้วนะฮะมีพี่ก้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าเราจะเป็นบริษัทที่คิดว่าน่าจะมีการเติบโตที่ไวมากเลยในประเทศกัมพูชานะฮะขนาดยังไม่ขนาดยังไม่ได้ไปเปิดสาขาเนี่ย สมาชิกชาวกัมพูชาเนี่ย ต่อปีเนี่ยเข้ามาหลักหลายพันคนทีเดียวถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วเนี่ยนี่คิดว่าน่าจะเข้ามาหลักเป็นเป็นหลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้พี่ๆเนี่ย อ่า งั้นอยากจะให้พี่ๆลุยเปิดตลาดกัมพูชานี่คือ mission แรกเลยนะครับนะลองดูสำหรับคนที่มีทีมงานอยู่แล้วรีบไปขยายตลาดรอไว้เลยเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาถึงกัมถึงตุลาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นราวในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ make sure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราเปิดก่อนครับผม
ที่ที่กัมพูชามีเข้ามาบ้างไหมครับ จะได้ให้ดูเอกสารจากกัมพูชาเลย
ก็จะมีมีบ้าง
ครับ
ที่ลาวมี plan ไหมมีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเติบโตเหมือนพี่ๆกัมพูชาเราก็จะไปทุกที่แหละนะฮะ มี plan ที่จะไปทุกประเทศเลยนะครับถ้าเกิดว่าเติบโตเหมือนพี่ๆชาวกัมพูชานะครับเพราะว่าพูดในในแง่ของธุรกิจถ้ามีสมาชิกหลักสิบคนหลักร้อยคนเราไปเปิดไม่คุ้มแน่นอนนะครับไม่คุ้มก็จะกระทบต่อพี่น้องชาวไทยด้วยในแง่ของ ค่าการตลาดนะครับค่า operation ต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วการไปเปิดในแต่ละที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียวแล้วไปเปิด นะครับมันจะต้อง operate โอ้มันมันต้องมีการจัดการในการดูแลในแต่ละประเทศให้ให้ ให้เขาเรียกว่าบริษัทเอาง่ายๆว่าขอแค่อย่าขาดทุนนะเพราะถ้าเกิดมีสมาชิกหลักแบบแค่หลักสิบคนหลักหลักร้อยคนร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไปเปิดให้ไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะทำให้มันมาเวทค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายกันในแง่ของการบริหารอาจจะไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะฮะ <coughs> เพราะนั้นแล้วไม่ไม่พี่ๆถ้าเกิดอยากทราบว่าเราอยากจะไปเปิดประเทศไหนบ้างเปิดทุกประเทศที่เติบโตเหมือนกัมพูชาแล้วนะครับโอเค <coughs> ทีนี้เรื่องต่อไปฮะ เรื่องต่อไปเป็น เป็นตัวของ holding ก่อนไหมพี่ อันนี้น่าจะเป็นเป็นใคร เป็นพี่ตรงนะครับ
คำ คำถามที่มักพบบ่อย
อ่าคำคำถามที่มักพบบ่อยในตัวของ แพ็ค แอล พี เอฟ เกี่ยวกับ Indeem Holding นะครับ วันนี้ วันนี้ส่วนในส่วนของพี่ตรงนะฮะ จะมาจะมาช่วยตอบคำถามนะครับ ที่ทางพวกผมเนี่ยทางพวกเราเนี่ยเจอกันบ่อย แล้วก็ไขข้อข้องใจให้กับพี่ๆนะครับ ว่าเรามีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะฮะ เริ่มต้นกันยังไงดีครับพี่
คำถามมีอะไรบ้างครับ
คำถาม Holding เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ครับ
ครับ
ครับ ส่วนคำถามที่สองคือ ปันผลอย่างไร
ปันผล
ก็มีแน่นอนครับ แต่ว่าคิดว่าจะปันปีละครั้งครับ
ก็เอาเป็นว่าเราปันผลอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีขึ้นอยู่กับผลประกอบการของเรา
ครับ
นะฮะ ส่วนผลประกอบการเราก็จะมีการชี้แจงกันปีละประมาณหนึ่งครั้งนะครับ ปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็อาจจะมีการ ชี้แจงแล้วก็อาจจะมีการเรียกประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างน้อยสักปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าการเรียกประชุมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องเรียนพี่ๆอย่างนี้ครับว่าอย่าเพิ่งใจร้อน เพราะว่า แอล พี เอฟ เนี่ย Indeem Holding เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อเมื่อเมื่อเพิ่งเปิดบริษัทเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาพฤษภานะครับ เราเพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือนนะฮะ แล้วก็เริ่มที่จะทำธุรกิจ การทำธุรกิจมันไม่ใช่ทำแค่ไม่กี่เดือนแล้วมันจะได้ผลกำไรหรอก แล้วในโดยเฉพาะในช่วงโควิดตอนนี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้ลองนับไปดูนะครับ ในเรื่องของปีหน้าดู แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพูดตรงๆนะพี่ๆครับ มันเป็นเรื่องที่ผลประโยชน์เมื่อเทียบกับเวลาที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ไม่อยากจะให้ลองมาใส่ใจตรงนี้มากนัก แต่ว่าเราก็มีปันผลให้ตามผลประกอบการแล้วกัน แต่ว่าอยากจะให้ไปดูว่าเมื่อวันที่เราแบบอยู่ในตลาดแล้วเนี่ย เราเราผมคิดว่าน่าจะมีผลประโยชน์ที่ที่ดูเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอ่าเป็นเรื่องเป็นราวหรือดูแล้วจับต้องได้นะครับ ในในระดับหนึ่งทีเดียวมันก็จะมีผลประโยชน์ทั้งสองทางนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ๆถามกันมาเยอะๆนะครับ เราก็พยายามที่จะตอบให้นะฮะ ก็สรุปก็คือว่าเราจะมีการปันผลอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่หนึ่งครั้งนี้นะครับ สื่อสารโดยตรงก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับผลประกอบการ แล้วเราเพิ่งเปิดบริษัทมาในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีผลประกอบการที่ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะปันให้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีการชี้แจงผลประกอบการเนี่ยปีละหนึ่งครั้งก็คือช่วงปลายปีตอนปิดงบไปแหละใช่ไหมครับพี่
ก็ก็ปิดปิดปิดประมาณปลายปีก็คือธันวาแต่ว่ามันงบมันจะปิดเสร็จประมาณเดือนเมษามีนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็อาจจะมีการชี้แจงกันทุกๆปีในช่วงประมาณกลางๆปีแล้วกันนะครับของปีที่แล้วนะนะฮะก็คือว่ากลางปีหน้าอาจจะเป็นของปีนี้อย่างเงี้ยนะครับกลางปีปีหกห้าอาจจะเป็นของปีหกสี่ปีหกหกก็เป็นของหกห้านะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นเป็นข้อมูล
ก็ก็อย่างอย่างอย่างที่โอม บอกแล้วครับเราลงทุนโดยที่ แบบ พยายามให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดเพื่อให้รักษา เงินต้นไว้ได้มากที่สุดเราไม่ได้ลงทุนแบบ ซื้อหงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยครับ ครับมันก็จะใช้เวลานิดนึงครับ
ครับผม ในเรื่องต่อไปฮะพี่ๆครับก็คือในเรื่องของตัว แพ็ค แอล พี เอฟ ครับนะฮะตอนนี้ก็คือว่า สิ่งที่แพ็ค แอล พี เอฟ ที่พี่ๆจะได้กันไปเนี่ยนะครับที่เป็นสิทธิพิเศษเป็นผลประโยชน์ของพี่ๆเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็คือว่าได้สินค้านะครับวันนี้ผมอยากทำความเข้าใจในเรื่องของการ การทำตลาดของสินค้าด้วยนะฮะทีนี้ครับก็คือว่าในตัวแพ็คของ แอล พี เอฟ เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่พี่จะได้คือสินค้านะฮะสินค้าอย่างที่ผมพูดมาเสมอเลยนะครับซึ่งพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยใช้สินค้าเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่สีแดงแจ๋เลยนะครับคือสีแดงที่ควบคุมพิเศษนะฮะแล้วก็ออกมาทำงานข้างนอกกันตลอดนะครับเราก็ไปเจอกลุ่มเสี่ยงเยอะแยะมากมายคนติดเดินผ่านไปผ่านมานั่งกินข้าวกับเราหลายครั้งหลายหลายตอนมากๆนะฮะจนแต่ว่าเราก็ไม่เคยที่จะติดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยนะครับ สินค้าเนี่ยเราได้ไปเนี่ยคือการบริโภคนะฮะอย่างที่สองเนี่ยก็คือเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องของสินค้าก่อนนะครับ การซื้อซ้ำจริงๆแล้วของเราแค่สองร้อย พี วี ที่ หนึ่งพัน กว่าบาทขึ้นไป ครับวันนี้แค่เราบริโภคสินค้าเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คุ้มค่าแล้วนะครับ จี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยกินจริงๆแล้วเนี่ยกินโดยปกติทั่วไปในโดสธรรมดาเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยต่อหนึ่งคนน่ะกินอยู่ที่สองกระปุกมันก็สองร้อย พี วี อยู่แล้ว นะฮะแต่สมมุติว่าโอเคในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่มีรายได้เพียงพอที่จะมาซื้อซ้ำลองดูครับพี่ๆครับในธุรกิจทั่วไปเดี๋ยวผมอยากจะถามพี่ทั้งพี่พี่พี่โจพี่ก้องพี่ตรงนะฮะว่าในธุรกิจทั่วไปเนี่ย มันต้องมีการขายของมันไม่มีธุรกิจไหนบนโลกที่ไม่ขาย ถ้าธุรกิจไหนที่ไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมาได้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอินดีมพูดเสมอว่าเราอ่ะเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องขายแต่นี่ในในกรณีพิเศษและในสถานการณ์พิเศษอย่างเช่นโควิดถ้าไม่มีตังค์ซื้อซ้ำ นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีมากๆที่เราจะหาลูกค้าประจำแค่ สองสาม คนพี่ก็ซื้อซ้ำได้สบายๆเดือนละสองร้อย พี วี แล้วอันนี้ก็เลยอยากจะถามอย่างถามพี่โจ้ก็ได้ครับว่า ยืนยันไหมพี่พี่เคยเจอธุรกิจไหนที่ไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าเลยไหม
ยังครับธุรกิจก็ต้องมีลูกค้า ไม่งั้นก็ไม่รอดครับผม
เสียงเสียงคนละเลเวล <laughs> จริงๆนี่คือว่าอย่าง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 ตัวของพี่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 ก้องครับเคยพี่ก้องสัมภาษณ์คนสำเร็จมาแบบหลายพันคนพี่ก้องเคยเจอคนสำเร็จคนไหนที่เขาไม่มีลูกค้าประจำไหมครับพี่
ครับ นึกก่อน ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็ โฟร์ พี ใช่ไหม ก็ส่วนใหญ่เอา basic ง่ายๆก็คือว่าสินค้าเราคืออะไรลูกค้าเราคือใคร คำถามและคำตอบง่ายๆ
ครับ เพราะนั้นแล้วก็คือนี้มันก็เป็นคำยืนยันจากพี่ก้องนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องมีลูกค้าประจำเพียงแต่ธุรกิจอินดีมเนี่ยต้องการแค่สองคนสามคนเองอย่างอย่างน้อยนะฮะถ้าพี่ๆมีสักสิบคนแสดงว่าพี่ซื้อซ้ำเดือนละพัน พี วี สบายเลยแล้วคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้รายได้แผนซื้อซ้ำของเราเนี่ยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้น
อุ้ยมันมันก็ต้องเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางสิเพราะว่าถ้าสมมติซื้อซ้ำแล้วขายคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าเราก็ได้
ได้กำไร
กำไรได้เงินจากการที่เอาไปขายอีกเด้งหนึ่งถูกปะแล้วก็ได้
ใช่
พี วี return กลับมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าของหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเราซื้อสมมุติว่าขายพันสองขายซื้อแปดร้อยเก้าสิบเอาไปขายพันกว่าได้กำไรอันที่หนึ่งคือส่วนต่างอันที่สองเติมออกมาเป็น พี วี
ใช่แล้วก็ได้รายได้ตามแผนไป
ถูกไหม ครับ
ครับใช่ฮะก็อย่างที่พี่ก้อง ว่าเลยเมื่อกี้ก็คือว่าเอ่อการที่เราหาลูกค้าประจำเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราได้กำไรจากการค้าปลีกแล้วเนี่ยเราจะได้จากแผนซื้อซ้ำด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทำให้เรามีรายได้สองเด้งนะฮะที่สำคัญที่สุดคือใครที่มีรายได้ไซเคิลแล้วเราซื้อซ้ำจากการที่เราไปขายของเนี่ย สามเด้งเลยนะครับจากการที่มีลูกค้าประจำแค่สองสามคนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าอินดีมไม่จำเป็นต้องขายของไม่ใช่ว่าอินดีมไม่ขายของนะอินดีมก็ต้องขายของนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่จำเป็นในช่วงปกติเราก็ไป ทำงานปกติของเราได้ขยายตลาดได้แต่ในช่วงที่ถ้าเกิดว่ากรณีพิเศษเนี่ยสถานการณ์พิเศษ แล้วเราแบบว่าซื้อซ้ำลำบากเพราะนั้นเนี่ยผมแนะนำลองหาลูกค้าประจำดูครับสักสองสามคนมันไม่ได้ยากเลยแล้วสินค้าของเราเนี่ยเอ่อก็เป็นสินค้าที่พวกผมก็ใช้อยู่แล้วผมก็กล้าการันตีว่ามันอ่ะใช้แล้วมันดีแล้วมันเห็นผลมากๆนะครับ
ที อาร์ เอ็กซ์ดีนะ
ครับ
อืม
<laughs> พี่ก็ จี อาร์ เอ็กซ์ ดีมากนะฮะเพราะนั้นแล้วอย่างแรกครับพี่ๆครับ แอล บี เอฟ เนี่ยนะฮะก็คือว่าได้สินค้าที่ที่คุ้มค่าคือดูแลชีวิตของพวกผมได้แล้วกันคือผมเนี่ยก็ยังไม่ติดโควิดอ่ะแล้วก็กลับเข้าบ้านไปเจอลูกทุกวันเงี้ย มันก็กลายว่าผมก็ทาน จี อาร์ เอ็กซ์ หนักมากเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยติดโควิดได้ยากขึ้นนะฮะเพื่อให้เราเองร่างกายแข็งแรงและติดโควิดได้ยากเรามีภูมิที่ดีนะครับทำให้ปกป้องชีวิตลูกผมปกป้องชีวิตคุณแม่ผมได้อันนี้อย่างแรกคือสินค้าอย่างที่สองที่จะได้คือ point ครับซึ่ง point เนี่ยนะฮะในเดี๋ยวพี่โจจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า point จะทำอะไรได้บ้างนะ อย่างที่สามก็คือเรื่องของหุ้น นะฮะจะได้หุ้นของบริษัท Indeem Holding ไปก็ตามที่พี่ๆซื้อตามแพ็กเกจไหนๆไป อย่างที่สี่ที่กำลังจะมีเข้ามานะครับ ที่เรากำลังจะมีแพ็คพิเศษอีกอันหนึ่งเป็น Indeem แอล พี เอฟ Plus นะฮะ มันก็จะเป็นตัวของมีเรื่องราวของ คริปโตเคอเรนซีที่จะเป็นสกุลเหรียญดิจิตอลที่พี่พี่โจ้เนี่ยไปไปทำไปทำการพูดคุยมากับ partner ของเรา partner คนใหม่นะครับ ที่เป็นมหาชนก็ จะรบกวนให้พี่พี่เอ่อพี่พี่โจ้นะฮะช่วยคุยในเรื่องของ point แล้วก็คริปโตเคอเรนซีฮะ
แอล พี เอฟ Plus นะครับผมชื่อก็บอกแล้วนะ แอล พี เอฟ Plus มีอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวเราจะมี แพ็กเกจ ดีๆนะครับเข้ามาก็คือว่ามีเรื่องของ โทเค็นนะครับผมเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจเนี้ยไม่ได้มีแค่ สิ่งที่มอบให้ แค่แค่เหมือนจากเดิมนะครับสิ่งที่มีเพิ่มเติมก็คือมีเรื่องของโทเค็นให้ นะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับโอม
โทเค็นเหรอครับหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญ
อ่า หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับผมมีโทเค็นหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับให้ด้วยนะครับในแพ็คนี้ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งหมื่นเหรียญที่ ถ้าใครเล่นคริปโตก็จะรู้ว่ามันจะมี exchange ใช่ไหมครับที่มีการ list เข้าตลาดนะครับผมซึ่งเหรียญเหล่านี้เนี่ย list อยู่ในตลาดเมืองนอกอยู่แล้ว นะครับผมซึ่งหมายความว่าในอนาคตเนี่ย เหรียญที่พี่ๆได้ไปเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นขึ้นมาได้นะครับผมหมายความว่ามี value ที่มากขึ้นกว่าเดิม นะครับซึ่งทางอันเนี้ยอินดีมก็ถือว่าเป็นเรื่องของอภินันทนาการ นะครับในแพ็กเกจนี้นะครับให้เลยอีก หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับส่วน partner รายใหม่แล้วก็เหรียญนี้จะเป็นอะไรนั้นนะครับเดี๋ยว ติดตามดูกันนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม
แล้วตัว point พี่ตอนที่ point กำลังจะออกมาแล้ว point ทำอะไรได้บ้าง
ตัว point นี่ก็ ไอ ดี point นะครับผมเดี๋ยว ไอ ดี point เนี่ยสามารถ ใช้ ซื้อสินค้านะครับในถูกดีได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ซื้อแพ็กเกจของ Indeem ได้ด้วย นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ ไอ ดี point ในการที่ แลกนะครับการรักษายอดได้ด้วยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมีลูกเล่นอะไรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะขอเป็นโอกาสหน้าที่อาจจะมาพูดเรื่องเฉพาะนะครับของทั้งถูกดีทั้ง ไอ ดี point นะครับอะไรต่างๆนะครับ Indeem จะมีของ พิเศษพิเศษเข้ามาเยอะนะครับ
ซึ่งซึ่งเราก็จะน่าจะมีการประกาศในเรื่องของตัว เอ่อตัวโทเค็นหรือตัวคริปโตเคอเรนซีที่เป็น partner เรานะฮะกับเรื่องของ point เนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกันยาเนาะ
ใช่ครับ
ครับน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกันยาที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยออกไปทำตลาดได้ง่ายขึ้น นะนอกเหนือจากสินค้าที่ได้นะครับตัวหุ้นที่ได้นะฮะเอ่อเดี๋ยวนะสินเอาไล่ไปใหม่นะสินค้าที่ได้นะครับซึ่งความคุ้มค่าของของสินค้าที่ดูแลสุขภาพนะฮะเรื่องของคอร์สออนไลน์ต่างๆที่จะที่ผ่านมาก็จะมีทั้งพี่ก้องมาคุยแล้วนะครับ มีผู้กองเบนซ์มีครูเงาะแล้วในอนาคตก็จะมีไล่ไปเรื่อยๆอีกนะฮะเราก็จะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยซึ่งพี่ๆเนี่ยที่เป็น แอล พี เอฟ เนี่ยก็จะได้ฟรีไปเลยนะฮะทั้ง แอล พี เอฟ ทั้ง Exclusive Silver สามารถเข้าไปเรียนรู้ฟรีไปเลยตรงนี้นะครับอย่างที่สามที่จะได้คือได้ตัวของ Point นะฮะซึ่ง Point เนี่ยสำหรับพี่ๆที่ทำตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะ เสียค่าธรรมเนียมการโอนเงินระหว่างประเทศน้อยลงเนื่องจากว่าสมมุติว่าเรามี point มากๆเนี่ยเราใช้ point เนี่ยซื้อแพ็กเกจให้กับผู้มุ่งหวังเราหรือเพื่อนๆเราที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกันแล้วเราก็เก็บเงินสดเข้ามาเลยทำให้การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยง่ายขึ้นตัว point เนี่ยก็สามารถที่จะถูกตัดไปนะฮะแล้วก็ไม่มีการ switching คือการตัดไปก็ไม่ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรมากมายเหมือนเท่ากับค่าโอนเงินนะครับนะแล้วก็ point เนี่ยสามารถใช้อะไรได้อีกอีกอีกหลายอย่างนะครับในอนาคตนะฮะแล้วก็ตัวของหุ้นที่จะได้นะครับซึ่งผลประโยชน์ของการที่ได้หุ้นของ Indeem Holding เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมาแจงรายละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเหมือนตัวของเอ่อ Exclusive เอ่ยเอ่อ Silver เอ่ยที่มันจะมีผลประโยชน์ต่างๆนานาเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนใน ส่วนในตัวของ คริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วข้อดีของมันเนี่ยนะครับอยากจะให้กลับไปเปรียบเทียบกับตัวของ Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นมาแบบเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับครั้งกับปีแรกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีมีราคาอยู่ตอนหนึ่งตอนหนึ่งเหรียญ Bitcoin เนี่ยประมาณหลักไม่กี่สิบบาทนะครับผ่านมาสิบกว่าปีราคาสูงสุดไปขึ้นอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาท อันนั้นเนี่ยมันเติบโตขึ้นแบบหลายล้านเปอร์เซ็นต์เลยเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าลองคิดง่ายๆครับว่า coin ในอนาคตของเราเนี่ยเราจะมี coin ที่เป็นบริษัทของของเขาเรียกว่าเป็น coin หรือเป็นตัวโทเค็นของบริษัทมหาชนนะมหาชนคืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้ามาเป็น partner กับเรานะฮะแล้วตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่ถึงบาท นะครับเราไม่ถึงบาทพี่ๆได้ไปหนึ่งหมื่นเหรียญน่ะสมมุติว่าพี่ๆเก็บกับเก็บกับไว้กับตัวเนี่ยประมาณสักห้าปี ห้าปีเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปเป็นหลักสามบาท สี่บาทห้าบาทสิบบาทอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าในอนาคตผมก็จะเปรียบเทียบเหมือนบิตคอยน์เหมือน coin หลายๆตัวที่มันเกิดขึ้นน่ะซึ่งในตัวของมหาชนรายนี้เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะทำให้ coin ของเขาเนี่ยเติบโตอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นสมมติว่าผมสมมุติเฉยๆว่าอีกสักห้าปีข้างหน้ามันขึ้นไปเป็นสิบบาท พี่มีพลหมื่นเหรียญพี่ก็ได้ไปแสนหนึ่ง นะครับสมมุติว่าเราซื้อไปไปขายตอนนั้นนะฮะเรามีโทเค็นตอนนี้แล้วเราไปขายนะตอนอีกห้าปีแล้วได้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยเมื่อสมมุติว่ามันราคาไปถึงประมาณสักสิบบาท แต่ถ้าเกิดเราเก็บไปเรื่อยๆสัก สิบปียี่สิบปีมูลค่ามันขึ้นไปขนาดไหนเราไปขายนะตอนที่มันราคายี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็ได้ไปตามนั้นเรามีจำนวนหมื่นเหรียญหรือกี่เหรียญที่พี่ๆเก็บสะสมไว้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความคุ้มค่าที่ที่เราแจกให้ฟรีๆนะครับพี่ๆไม่ได้ซื้อเหรียญของเรานะฮะไม่ได้ซื้อเหรียญแต่ว่าถ้าเป็นมาเป็นสมาชิก แอล พี เอฟ ของเราเนี่ยเราแจกเหรียญให้กับฟรีๆจากการที่เราเนี่ยไปลงทุนทำอะไรบางอย่างกับ กับบริษัทมหาชนนั้นๆ แล้วเราได้เหรียญมาเพื่อแจกให้กับสมาชิก แอล พี เอฟ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือการอัปเดต เบื้องต้น
ก็ แอล พี เอฟ เนอะเราก็พยายามจะโฟกัสที่คำว่า future ซึ่งคริปโตมันก็เป็น future จริงๆ ก็ตอนนี้ผมมีโอกาส เมื่อ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์แล้วกันที่ผ่านมาพี่โจผมนั่งรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เชียงรายสิบชั่วโมงแล้วก็จากเชียงใหม่ก็ไปลำปางแล้วก็ไปหลายจังหวัดในภาคเหนือก็เห็นแบบตั้งแต่บ่าย
อ่าครับ อันนี้ไปช่วยชาวสวนใช่ไหมอืม
เออไปผมไปช่วยไปไปกับคณะกรรมาธิการพาณิชย์นะครับไปช่วยเรื่องลำไย ลำไยหมายถึงว่าลำไยราคาตกนั่นหมายว่าตอนนี้ทุกอย่างในประเทศราคามันตก
อ่า อ่า
เพราะเกษตรกรสินค้าราคาตกเพราะว่าต่างประเทศเราส่งไปไม่ได้
อืม
คอนเทนเนอร์มีปัญหาโลจิสติกมีปัญหาแต่ที่เห็นน่ะระหว่างทาง ถนนเงียบไปตลอดระหว่างทางเลยนะเพราะบอกว่าว่าเศรษฐกิจมันก็ใช้คำว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยภายในสามปีนี้ก็มีความน่าเป็นห่วงคำว่าอินดีมและที่เป็นดิจิตอลเป็นคริปโตเป็น
อืม
ซี บี ดี เป็นอะไรที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับอนาคตเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงเนี้ยอินดีมก็พยายามจะไปหามาให้พี่น้องอินดีมทุกคนฮะเราจะได้เติบโตไปสู่อนาคตด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดแล้วเราก็จะหาความรู้ให้เยอะขึ้นจะเดิน แล้วก็จะพาสมาชิกทุกคนฮะไปพบกับอนาคตร่วมกันครับ